ขอต้อนรับสู่ช่องดูดวง Channel ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม หากท่านใดปฏิบัติตาม ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงอวยชัย ให้มั่งคั่ง ร่ำรวย ถูกหวยสามตัวตรงๆ คิดหวังสิ่งใด จงสำเร็จดังปรารถนาทุกประการเทอญ เฮลั่นซอยสามราศี บุญเก่าชักนำ รับทรัพย์หลักล้าน ชีวิตกินดีอยู่ดี จะเป็นท่านที่เกิดราศีไหนบ้าง เชิญไปรับฟังพร้อมๆกันค่ะ อันดับหนึ่ง ชาวราศีกรกฎ ราศีกรกฎนั้น ช่วงที่ผ่านมาชีวิตวุ่นวายใจ และการทำงานกับคนหมู่มาก อาจจะผิดพลาดได้ แต่นอกเหนือจากนี้ ดวงการงานของคุณนั้นจะประสบความสำเร็จมากขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมา มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ การค้าการขายโดดเด่นขึ้น คนทำงานประจำ ผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้คำแนะนำ ทำให้คุณทำงานสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ความสำเร็จจะปรากฏในรูปของเงินทอง ช่วงนี้รายจ่ายลดน้อยลง มีรายรับเพิ่มมากยิ่งขึ้น หากยิ่งวางแผนการเงินเอาไว้ จะมีเกณฑ์ มีเงินเก็บในบัญชีหลักแสนถึงหลักล้านเลยทีเดียว ดวงชะตาลิขิตให้มั่งคั่งร่ำรวยแล้ว ปัญหาต่างๆจะหมดสิ้น อันดับสอง ชาวราศีธนู เรียกได้ว่าการงานช่วงนี้หากมีสติดีๆ จะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ ซึ่งเป็นเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น ในช่วงนี้ใครที่ทำงานจะมีเกณฑ์ได้เดินทางเข้ามาเกี่ยวข้อง คุณจะต้องมีชีพจรลงเท้าเดินทางบ่อย ซึ่งจะมาด้วยความสำเร็จอย่างแน่นอน โชคลาภในการเดินทางอาจจะมีเพิ่มขึ้นอีกด้วย การเงินนั้นมีโอกาสได้ลาภจากการเดินทางเป็นหลัก การติดต่อประสานงานต่างๆ จะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ยิ่งเดินทางบ่อย ยิ่งทำงานเยอะ ก็จะยิ่งมีโอกาสรับทรัพย์จนนิ้วล็อก สุดท้ายนี้ ชาวราศีเมถุน คุณเป็นคนที่เก่ง มีความสามารถในการหาเงินเข้ากระเป๋า เงินเก็บของคุณจะมีหลักแสนถึงหลักล้านเลยทีเดียว หากใช้จ่ายอย่างประหยัด เศรษฐีใหม่หนีไม่ไกลเกินเอื้อม เพราะการงานช่วงนี้ งานสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี อุปสรรคต่างๆก็หมดสิ้น โดยเฉพาะธุรกิจการค้าการขายออนไลน์ หรือการค้าขายอาหาร มียอดขายดี มีเงินแสนเงินล้านเต็มบัญชี ชีวิตหลังจากนี้สามารถลืมตาอ้าปากได้แล้ว ไม่เชื่อไม่ลบหลู่ รู้เชื่อไม่งมงาย มันใช้ปัญญาตริตรอง อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะคะ